สวัสดียามเช้าทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ จะ6 โมงแล้วนะคะ ใช่
หมอนกู ปัดให้มันมาอยู่ตรงไอ้เนี่ย
เอาอะไรไม่ถึงอะไร
หมอน
<laughs>
เออ โอเค thank you
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังที่จะขนของไป หอใหม่นะคะหอใหม่ค่ะหอใหม่ ว้าว นี่คือหอใหม่ของเราค่ะทุกคน เนื่องจากที่เรากลับจากเชียงใหม่นะคะ แล้วก็จะนอนหอนี้เป็นหอที่แบบ ดีที่สุด
ใหม่ที่สุด
เยี่ยมที่สุด <laughs> นะ เป็นแบบ feel โรงแรมแต่ว่าข้างหน้าเป็นสนามอะไรอย่างงี้ มีบ่อน้ำอยู่ข้างหน้าด้วย อุ้ยตายแล้ว และเรากำลังที่จะเดินกลับไปสู่ความจริงแล้ว <laughs> เช้าจริงๆนะ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย เราจะขนของอีกรอบนึงเพราะว่าของเยอะมาก ไปขนของค่ะ รายงานสถานการณ์นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6:20 นะคะ นี่คือรถบัสของเราที่เราจะไปกันนะคะ นี่คือของ โอ้โห โอ้
2, 3, 4, 1, 2, 3. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 10번 내 맘이 움직여. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아.
ก็เมื่อกี้นะคะ เราไปแวะปั๊มมาที่ลำปางนะคะ ก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปซื้อ ร้านกาแฟนะคะ นี่คือน้ำพีชโซดานะคะ เราก็จะมาชิมกัน คือตอนแรกที่ซื้อมาใช่ไหม แบบพีชจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นโซดาข้างบน แล้วก็คนแล้วนะคะ สีก็กลายเป็นแบบนี้ เราจะมาชิมกันเลย แลบลิ้นแลบลิ้นแลบลิ้น ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ถึงที่โรงแรมของเราแล้วนะคะ เราก็จะไปเช็คอินกัน เราห้อง 204 นะคะ เอาไม่ออก นี่ก็คือเตียงของเราเองค่ะ ชุดหนึ่ง ดูที่ห้องน้ำกันก่อนนะคะ ก็คือโซนก็คือจะมีแค่นี้ก็ห้องน้ำอาบน้ำนะคะ ก็จะมีกระจกใสนะคะ นี่อ่างน้ำแล้วก็เป็นโถส้วม แล้วก็มี เครื่องต่างๆให้เราแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้เอามา เลิศไปส่วนต่อไปค่ะ เป็นมุมระเบียงแบบกระจิตริดซึ่งวิวนั้น นี่ฝั่งนี้ เรายังไม่แน่ใจในส่วนของราคาเท่าไหร่นะคะ ว่าราคามันเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่ได้จ่ายค่ะ แต่เขาก็ไม่ได้จ้างเรามาค่ากระจกก็ไม่ <laughs> ก็เป็นฝ้าค่ะ น่าจะจบคลิป การรีวิวโรงแรมเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아.
เราจะไปไหนกันคะทุกคน
ไปเซเว่นเรากำลัง
เดินหาเซเว่น
เข้าด้วยเข้าด้วย เรากำลังจะไปเซเว่นกันนะคะ
เจอไหมเอางี้
เดี๋ยวพี่พาไปเองนะ
ไม่รู้ค่ะ ยังไม่ได้หา
아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉잉 잉잉잉. 비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing.
สวัสดียามเช้าค่ะ
내 맘은 아직 ing.
เราจะเดินทางไปที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ อยู่ต่อเลยได้ไหม
사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing.
ตอนนี้เราอยู่ที่ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ นี่เราสอบเสร็จแล้วนะคะ เราเลยมา เดินหาอะไรกิน
내 맘은 아직 ing.
เราจะไปคาเฟ่เมซอนกันนะคะ ซึ่งอยู่ตรงไหน ไม่รู้
อยู่ตรงโน้น
บรรยากาศมันดีเนาะ
ตามข้ามาข้ารู้ทาง
นี่คณะอะไรอะมนุษย์
ไปค่ะทุกคน พบกับพี่โพดพาทัวร์ณมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เราจะไปไหนกันต่อคะ
จะไปอ่างเก็บน้ำค่ะ
อ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำอะไรนะ อ่างแก้วมช
ถือว่าเป็นอี
อ่างแก้ว
ม
กหนึ่งสีถานที่ในมหาลัยที่เราต้องไปทัวร์
ใช่มาถึ
คือมหาลัย
งมช.แล้วก็ต้องไปที่อ่างแก้ว
ใช่ค่ะ เพราะมันเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่
ซึ่งตอนนี้
กลัวตกว่ะ
ตอนเนี้ยเดินดูทางดูข้างล่างเพราะกลัวตกท่อ
อยากมาอีกอะปีหน้าแต่ไม่อยากสอบแล้วอะทำไงดีวะ
เดินสะดุดหน้าความกิ้งตกลงเนินเขา
โพด ปีหน้าอยากมาอีกอะแต่ไม่อยากสอบแล้วอะ
<laughs> มาเที่ยวก็พอ มึงไม่ต้องมาหาสอบ
แต่ที่รู้ๆอ่ะเดี๋ยวจะมาเรียนที่นี่นี่แหละ
เฮ้ย มาทัวร์ก่อนเข้าอีกกี่ปี2 ปี
2 ปี
좋아한다고 보고 싶다고 그 말을 왜 못하니? 후회할까봐 아파할까봐 망설이는 거.
สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือ supercorn ไม่ และนี่คือการรายงานสภาพอากาศที่อ่างแก้วในวันนี้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบจะบ่ายโมงพระอาทิตย์อยู่กลางหัวและร้อนมาก แต่วิวคือแบบ
비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고
ขึ้นมาบนรถแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ยังอยู่ที่มอชออยู่เหมือนเดิม มีคนทำงานค่ะ แล้วเราก็จะกำลังกินข้าวกันนะคะ นี่คือข้าวของเรา มันคือข้าวเที่ยงนะคะ แต่รอเพื่อนเพราะว่าเพื่อนยังมากันไม่ครบ
เพราะมากค่ะ
ความเหงา นะคะ เราทำกินข้าวกันอยู่ ที่ห้ามเข้าใช่ พี่กัดกินอะไรคะพี่กัด พี่ชากินอะไรคะ <laughs> ชากินอะไรข้าวผัดกุ้ง พี่กินอะไร เออมองเนอะ นี่ของเราคือผัดซีอิ๊วค่ะ น่ารับประทานมาก ลงวุ่นวายอะลูก ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ปั๊มที่อุตรดิตถ์นะคะ ประมาณ6 โมงครึ่งแล้วแหละ จะทุ่มนึงแล้วแหละ ก็ยังไม่ถึงสักที พี่ยิน ท้องฟ้าสวยมาก กูสวยกว่าบริษัท
เรียกพี่ลุงให้หน่อย เรียกพี่ลุง ลุง
ช่างไหวไหมเนี่ย แบบ
นี่มาถ่าย
ไม่จริงใช่ไหม ไม่จริงใช่ไหม
내 맘은 아직 ing.